มาเบิ่งดอกเห็ดนำกันครับ เห็ดที่ได้มื้อเช้า ส่วนหลายจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ ดอกใหญ่ๆ หนาๆ จังซี่ครับ หลังจากที่ต้มไปประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
ยายเพิ่นเว้าให้ฟัง แม่ตู้เอ้ยว่า ยายที่ว่าเป็นเอื้อยแม่ที่ว่าเพิ่นเลี้ยงน้องหงมาเนาะ
ผู้เลี้ยงน้องหงมา
จ้ะ เพิ่นบ่ได้เป็นคนพิการมาแต่เกิดเด้ เพิ่นเกิดเพิ่นก็เป็นคนแบบปกติทุกอย่าง เห็ดที่ว่ามันออกนำกองขี้งัวขี้ควายน่ะ
เห็ดตายเบื่อแต่
จ้ะ เอามากินแล้วเพิ่นตายละ
สบายดี สวัสดีครับ
สบายดี สวัสดีจ้า
อยู่ร้านครับมื้อนี้
อาบน้ำหาตะแล้ว
คนน้อยก็ใกล้สิตื่นแล้วเนาะ นอนอยู่นี่ มื้อนี้สิพาไปล้างเห็ดขมครับ เห็ดขมเก็บมามื้อเช้านี่ครับ เลิกงานแล้วก็เก็บมานำเนาะ
สะออน สะออนเนาะ FC เห็น FC ก็สิ โอ้โห คือน้องหง มื้อเช้าน้องหงเห็นมื้อเช้า โอ้โห ดอกใหญ่จังเลย
มันดอกใหญ่กว่าที่ไปเก็บรอบแรกเนาะ
ดอกใหญ่ดอกงามเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็อ้ายหิมมาก็ได้หลายชั่วโมงแล้ว ตอนนี้ก็บ่ได้ล้างเนาะ หาตะแล้วอยากกินข้าว จ้ะ อาบน้ำแล้วก็น้องไอรินก็นอน อ้ายหิมก็สิไปล้างเห็ดให้ FC เบิ่งอยู่ทางหลังเนาะ น้องหงก็บ่ คือว่าแบบบ่ได้กิน บ่ทันได้กินเทื่อเนาะปีนี้
จ้ะ
หาก็เคยกินเทื่อแรกก็คือปีกายเนาะ แล้วก็ปีละเทื่อพร้อมกิน แม่ก็เฮ็ดไว้ปีละเทื่อ แล้วก็เอาใส่ถุงแช่ฟรีซไว้ให้ย่า
จ้ะ
ย่าก็มาปีละเทื่อก็ได้กิน
ย่าก็มาจากเนเธอร์แลนด์เนาะ
จ้ะ
ไป เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ
ไอรินตื่นแล้วก็สิไป ทีแรกว่าน้องว่าสิไปล้าง อ้ายหิมเลยว่า อ้ายหิมว่าสิไปล้างเองเนาะ
คนน้อยก็นอนเลยครับ นอนโดนเลย ใกล้สิตื่นละ
อ้ายหิมว่าน้องหงล้างมุ่นโพด
มาเบิ่งดอกเห็ดนำกันครับ เห็ดที่ได้มื้อเช้า ส่วนหลายจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ ดอกใหญ่ๆ หนาๆ จังซี่ครับ นี่ข้างล่างก็สิขาวๆ จังซี่เลย เป็นเห็ดขมหรือว่าเห็ดเผิ้งยูคาเนาะครับ เห็ดขมยูคา เห็ดเผิ้งยูคาจังซี่ครับ เอิ้นได้สองชื่อสามชื่อพุ้นละ เก็บมาได้บ่หลายครับ มื้อเช้านี้ได้ประมาณนี้แหละ เพราะว่าผมเลิกงานแล้วผมก็ฟ้าวมาร้านเนาะ ก็เลยเลิกงานแล้วฟ้าวไปเก็บครับผม บ่ได้ถ่ายคลิป บ่ได้ถ่ายหยังนะ ตอนออกมาก็ได้ นะ เทใส่กะละมังนำกันเลยครับ นี่กะละมังที่สิล้างกะเทใส่ถุงมือหิ้วครับ เพราะว่าเลิกงานเนาะ อุปกรณ์บ่พร้อม บ่ได้ใส่ตะกร้า ตะกร้าคือจั่งมื้อนั้น โอ้ เอาไว้โดนก็สิเน่าแล้วครับนี่ เก็บมาบ่ได้ล้างเร็ว เอาไว้โดนครับนี่ ดอกใหญ่ๆ บานๆ เลยครับ นี่นะครับ ตาสะออนครับ นี่ ดอกจังซี่เลย นี่แหละครับ เห็ดขม เห็ดเผิ้งขมเนาะ รอบเมื่อกี้ไปเก็บมาครับ รอบแรกที่เก็บมาก็มีดอกสีขาวนะครับ บ่มั่นใจก็เลยบ่กล้ากินเนาะ เพราะว่าเรื่องเห็ดนี่ถ้าเฮาบ่มั่นใจและบ่ฮู้จักก็สิบ่เฮ็ดกินนะครับ สำหรับผมก็ได้ เก็บมาเบิ่งซื่อๆ เก็บมาถามแม่ถามพ่อเบิ่งว่ามันเป็นเห็ดกินได้บ่ หรือคันบ่มั่นใจก็คือสิบ่พากันกินเนาะครับ บ่พากันเฮ็ดกินเลย เพราะว่าอันตรายครับเรื่องเห็ดเนี่ย ล้างเห็ดครับ ต้องล้างออกก่อนเนาะ เพราะว่ามันเป็นอยู่นำป่ายูคาเนาะครับผม อยู่นำใบยูคา ต้องล้างออกก่อนค่อยสิต้ม กะละมังน้อยใส่น้ำสะอาดครับ แต่สะออนแฮงนะครับนะ นี่แหละครับ เห็ดขมอยู่แถวๆ หม่องเฮ็ดงานบ่ทันได้ออกหลายเนาะครับ สิว่าไปแล้วก็บ่ทันได้ออกหลาย เพราะว่าเขาเจ้าไปเก็บมื้อเช้านี่ก็บ่มีผู้ใดได้ ถ้าบ่ฮู้หม่องอีหลีก็คือสิบ่ได้ ผมฮู้หม่องเนาะ ผมก็เลยได้ขึ้นมา เขาเจ้าพากันหลั่งไปเก็บเนาะครับ ไปแต่ละรถกระบะ แต่ละบ้าน แต่ละบ้านพากันหลั่งไป จากทางกระนวนแหน่ ทาง โอ้ มาทางไกลก็มีครับ ทางสกลก็มีมาเนาะ บางมื้อเนาะครับ ที่ผมเข้างานอยู่นั่น เขาเจ้าก็ไปถามทาง ถามหยังเนาะ เพราะว่ามันอยู่ในเขตป่าเนาะ เขาเจ้าก็ไปถาม มาไกลเขาเจ้าก็บ่ได้ครับ เพราะว่าเห็ดขมปีนี้ออกช้าครับ อยู่หม่องเฮ็ดงาน แล้วเห็ดที่เขาเจ้าสิได้คือเห็ดระโงกยูคา หรือว่าเห็ดขาวยูคาเนาะครับ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งเอิ้นเห็ดขี้ไก่เดือน มีผู้ใดเคยกินบ่ครับ ดอกคล้ายๆ เห็ดระโงกแหละครับ แต่ว่าออกหลาย แล้วก็ดอกอยากอ่อนกว่า ถ้าล้างเสร็จแล้วครับ เอามาลงหม้อเลย นี่ครับ สิต้มจักสองน้ำเนาะ ลงเตา เอาลงหม้อเลยครับ เหมือนลูกค้ากำลังจะเข้าร้านแล้วครับ ต้องฟ้าวเฮ็ดจักหน่อย อึ๊บ เดี๋ยวเหี่ย เดี๋ยวเหี่ย จับลงทีละหน่อยก่อนครับ จ้า สองเตาบ่ จ้า จ้า ลูกค้าเข้าร้านพอดีครับ ล้างเห็ดแล้ว โอ้ น้ำหลายโพด สิบ่ล้นหม้อบ่ สิบ่ได้เทน้ำออกก่อนบ่นี่ นี่ครับ เอาข้างต้มไว้เลย ต้มตอนนี้ตอนบ่ายโมงก็สิแล้วพุ้นละครับ จัก 5 โมง 6 โมงแลงพุ้นละ แต่ว่าต้มให้มันหายรสขมมันเนาะ ให้มันจางลงไปครับ มันก็บ่หายดอก ให้มันหาย มันบ่หาย ให้มันจืดจักหน่อย นี่ครับ ลงต้มเลย ปกติถ้าต้มผมก็จะเอาไอ้ใบบักกอกเนาะ ใบบักกอกมาใส่ หรือว่าใบบักแข้งขมครับ แต่ว่ามื้อนี้บ่มีก็สิต้มน้ำเปล่าเลย บ่มีต้มน้ำเปล่าเลยครับผม ดอกใหญ่ๆ ใส่ลงไปเลย นี่ ดังไฟขึ้นเตาให้ลูกค้าครับ ลูกค้าเข้าร้านเนาะ นี่ก็ต้มไว้นี่เลย
ตัวเล็ก ตัวเล็กจ้องแม่
เสิร์ฟหมูกระทะ คนน้อยทำอะไร นั่งรอ นั่งเล่นกับพี่อ้วนรอเหรอคะ ตื่นแล้วไม่งอแง ฮะ ฮะ จ๊ะเอ๋ อีพ่อไปขึ้นเตาจักคราวกัน ไปขึ้นเตาจักคราวก่อน
เอาลีโอก่อน
ไป เดี๋ยวเอากล้อง
ลีโอ ลูกค้าเพิ่มเส้นลีโอไข่ ไอริน ไอรินจ๋า ไอรินจ๋า อ่ะ ให้พี่อ้วนจับ จับให้ไอรินดู จ๊ะเอ๋ก่อน แม่ไปเอาลีโอให้ลูกค้า
อ้าว อ้าว จับตรงนี้ จับตรงนี้ อ่ะ นี่ นี่ ชึบ นี่ ถ่ายตัวเองไว้เลย ฮ้อนหลาย บ่อยากอยู่แล้ว
ไป เข้าไปรอในห้องไป ร้อน ไปรอมีในห้องไป เข้าไปรอมีในห้องนะ เอ้า มันก็ตื่นมาแม่นติ โอ้ย เพิ่งตื่นไม่ใช่เหรอ เข้าไปในห้องไป ทำอะไรคะ หือ เล่นเจ้ายีราฟเหรอ เอาน้องกระต่ายมาด้วยเร็ว น้องกระต่ายมาเล่นด้วยเร็ว อึ๊บ นี่ไง เอาน้องกระต่ายเล่นด้วย ไอรินจ๊ะ หืม
จ๊ะเอ๋ นี่ล้างมือมาแล้ว
จะทำอะไร ยังมีเสียงไหม นี่ไง
เอ๊ะ ไหนของเล่นหนูอยู่ไหนนะ ของเล่นไอรินอยู่ไหนนะ ไหนอยู่ไหน นี่ อยู่นี่
<laughs>
ไหนตัวอะไรอ่ะ ยีราฟเหรอคะ ไหนไม่มีเสียง
มันเป็นถุง เขาเอาถุงใส่ขานี่ใช่
นี่จ้า เขาฮู้ว่าเด็กน้อยมักเสียงจังซี่อยู่แล้ว อยู่หูก็มี ไอรินกัดหูดีๆ
ได้ เดี๋ยวเบิ่งต้มเห็ดขมจักคราวได้นี่ ว่ามันเดือดไป เบิ่งหม้อเห็ดขมจักคราวครับ ให้น้องหงอยู่กับน้องไอรินจักคราวหนึ่ง
ไปแล้ว ไปแล้ว เอ้า บ่ได้ไปเทื่อแม่
ไปเบิ่งหม้อเห็ดขมจักคราวครับ โอ้ เดือดผุดๆ เลย นี่ หลังจากที่ต้มไปประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ดอกเห็ดก็เริ่มงอเริ่มโก่งแล้ว ดอกใหญ่ๆ ก็หบเข้าแล้วครับ โอ้ หอมนะครับ เห็ดขม หอมเนาะ คันได้กินนำนี่สิบอกเลยครับว่าหอมอีหลี ต้มส่ำนี้ยังหอมเนาะ ซั่วไปแกง ซั่วไปเฮ็ดผัดกะเพราคือจั่งเขาเจ้าว่าสิบ่หอมบ่คักเด้ครับ เดี๋ยวสิได้ถ่าให้น้ำแห้งลง แล้วก็จะเปลี่ยนน้ำใหม่ครับ ต้มอีกน้ำหนึ่งเนาะ เข้าไปในห้องกัน อากาศร้อนแฮงครับมื้อนี้ โอ้ ทางนอกร้อนแฮงครับ เข้ามาแล้ว เข้าไปในห้องแอร์แล้ว นี่ เป็นจั่งใด
เล่นอยู่กับผ้าห่ม
เฮ้ย ห่วงคักผ้าห่มเพิ่น
จ๊ะเอ๋ ไอรินจ๋า โอ้โห ทำหน้าอะไรอ่ะ
เฮ้ย ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน อ่ะ ยิ้มหวาน เอ้า ปิดกล้องอีกแล้ว
ยิ้ม มาลอง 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 โป้งชึง
เอ๊ะ
ชึง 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 อ่ะ มา มาลอง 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 โป้งชึง ชึง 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 เอาใหม่ เอาเพลงอะไรนะ
เล่นอะไรกัน
โบก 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 โบกแขน โบก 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 ซ้าย โบก อ่ะ โบก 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 อ่ะ โบก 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 อ่ะ อลินโบกสิลูก อ่ะ ยื่นแขนออกมากันเร็ว ต่อจากนั้นเราก็มาโบก โบกผ้าห่มมัน
ทำตาโต
อันผ้าห่มนี่หวงคัก ผ้าห่มก็เอาไปกอด
เห็ดขมต้มใกล้สิได้เปลี่ยนน้ำละ เป็นได เรื่องเห็ดนี่น้องหงกล้ากินไป มาอยู่ไทยโดนแล้ว
กินก็กินเทื่อละดอกสองดอก
<laughs> บ่กล้ากินหลายบ่
บ่แม่นบ่กล้ากินหลายบ่เคยกิน
เออ
ในบ้านน้องหงบ่มีเห็ดขม มันได้กินแต่เห็ดปวกเห็ดตาบ เห็ดปวกเห็ดตาบน้องหงก็บ่ค่อยกินเนาะ เพราะว่าน้องหงย้าน เพราะว่าอันตอนยังน้อยน่ะ ยายเพิ่นเว้าให้ฟัง แม่ตู้ไอ้ว่าอันยายที่ว่าเป็นเอื้อยแม่ที่ว่าเพิ่นเลี้ยงน้องหงมาเนาะ
ผู้เลี้ยงน้องหงเนาะ
จ้ะ เพิ่นบ่ได้เป็นคนพิการมาแต่เกิดเด้ เพิ่นเกิดเพิ่นก็เป็นคนแบบปกติทุกอย่าง
จ้ะ
<coughs> ว่าจั่งใด เป็นเด็กน้อย เป็นเด็กน้อยแล้วไปเล่นขายของเฮือนน้อยน่ะ เล่นจำปา เล่นพัดกินแท้ ไปเก็บเห็ดที่ว่ามันออกนำกองขี้งัวขี้ควายน่ะ
เห็ดตายเบื่อแต่
จ้ะ เอามากินแล้วเพิ่นตายละ ยายแล้วไปฝังอยู่ใต้บันได ฝังแต่ว่าเขาฉีดยาใส่อันก่อนแล้วฝังเหลือแต่คอ เหลือแต่คาคอ
เอาฝังดินไว้คือจั่งเขาเฮ็ดในคลิปอันเก่าๆที่เฮ็ดให้เบิ่งว่าอัน ผู้ใดกินเห็ดตายเบื่อแล้วไปฝังดินไว้
แล้วแต่ว่าฉีดยา แต่ว่าฉีดยา เพราะเขาว่าเพิ่นตายเนาะ เขาก็ฉีดใส่อันหม่องใดก็ฉีดไปแล้วไปถึกเส้น เพิ่นก็เลยเป็นหลังเพิ่นจุงขึ้น ขากะลีบ
ก็คือกินแล้วมันเบื่อซื่อ บ่ได้ตาย แต่ว่าเขาเจ้าคิดว่าตาย
ก็ตาย
ตายขึ้นบ่
บ่รู้ ยายเว้าให้ฟังเนาะ
บ่แม่น ว่าตาย ก็สิแม่นกินเบื่อแล้วก็สิสลบไป สลบไปแล้วเขาเจ้าเลยเอาไปฝังดินให้พิษมันคายออกนำพื้นน่ะนะ ให้พิษมันคายออก
ยายเนาะ ยายที่บ้าน
ไปได้เทียนอิหยังมาอีก ไปได้เทียนหน้าบูดมาได้ไสอีกบัดนี้ อ้าว น้องหงบ่กล้ากินเห็ดย้อนป้า ย้อนแม่ผู้เลี้ยงนี่เนาะ จ้ะ มาอยู่นี่ก็เห็นอ้ายกินเห็ดขมก็อยากกินนำบ่
<laughs> ก็กินอยู่ อยู่บ้านก็กินอยู่ แต่ว่า
มันบ่มีเด้
มันบ่มีเห็ดขม
มีแต่เห็ดปวกตาบ
เห็ดปวกตาบ เห็ด
เห็ดเฟือง
หูหนู เห็ดหูหนูมัก
เห็ดเฟือง
เห็ดเฟือง เห็ดเฟืองน่ะ น้องหงเก็บมา เพิ่นย้านเห็ดได้ยาย
เออ
น้องหงเก็บเห็ดเฟืองมา แต่ก่อนมันเฟืองดอกน้อยๆ เฮาจอมก้อยเนาะ แล้วพอหลังๆ เอาข้าวพันธุ์ไปปลูก แล้วมันออกเห็ดเฟืองแบบอยู่ตลาดดอกใหญ่ๆ จ้ะ น้องหงเก็บมายายเอาถิ่มเบิด ยายบ่กิน
เออ
หงว่ากินได้ มันเป็นเห็ดเฟืองนั่นแหละ เพิ่นว่าเห็ดเฟืองอีหยังบ่เคยเห็นจักเทื่อ ดอกอีหยังมาใหญ่คักใหญ่แน่ เคยกินแต่เห็ดเฟืองดอกน้อยๆ ตอนน้อยน้องไปเก็บเห็ดเฟือง เลิกโรงเรียนมาน้องไปเก็บได้เทื่อละกะต่า กะต่าที่น้องหงมักพายดีๆ แหละ พายไปหาหน่อไม้
จ้ะ
ได้หลายๆ เอามายายเอาถิ่มเบิดเลยเห็ดเฟืองอะ
แม่คุยอะไรหนูไม่รู้เรื่อง
อ่ะ เรามาเต้นให้ฟัง มาเต้นให้ดู
เดี๋ยวหนูต้องไปเที่ยวลาวแล้ว
ชึง ดึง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 
หนูจะกลับไปหาคุณยาย เอาเห็ดขมไปให้คุณยายกิน
อ่ะ ตบมือ
ไปพาคุณยายกินเห็ดขม
แปะ แปะ ตบมือ โอ๊ย
อื้อหรือยังวันนี้
ยัง รอป๊าป๊าอยู่ อยู่กับแม่เบิดมื้อบ่ได้
อยู่กับผมมือใดนี่ผ้าอื้ออื้อตลอดครับป้าไทยไทยตลอดเลย
อันนี้แม่เอาเอ็ดจังไดกับบัวไทย
ป้าเดี๋ยวพ่อพาไทยปะ เอื้อกไหมเดี๋ยวท้องแข็ง เออ เออ มา มาเอื้อกเว้ยไม่เปิดไม่เปิดเดี๋ยวได้เซ็นเซอร์เยอะ เดี๋ยวได้เซ็นเซอร์เยอะก็ไม่ให้เห็นภายในของเด็ก เออ
ไป
มาหาป๊า
ป้าอื้อไป น่ะมุ่งไปมึงดูดิ
คนสียางเร็วอยู่เด้นี่
ไปลุกขึ้น
คนสิบ่อยากข้านเด้คนอยากยางเลยเด้นี่
ไปเดินไปครับ
คนน่ะขาแข็งเลยเด้อครับ ขาอยากแข็งเลยเด้
กระโดดปั่นกบ
นั่นน่ะนั่นแหละ
ตึงอ่ะเต้นให้ป๊าป๊าดู ตึงดึง
ตึงตึงตึง
ดึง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 เอาเต้นอ่ะตึงดึงดึง
อุ้ย
ดึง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 
อย่ากัดปากน้ำตัวคือคัดเขียวเลย
ไปละไปละไปอื้อละ
ไป เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า หนูขอตัวอื้อก่อนนะ
ให้ป๊าป๊าอื้อนะ
อืม
จ้า
เออ
ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ พรุ่งนี้หนูจะได้ไปหาหมอนะ
อืม
พรุ่งนี้ไอรินไปหาหมอเอ้าดึงแม่ไปทำไม แม่อึแล้วยังแต่หนูนั่นแหละไปหนูให้ป้าป้าอึ
บ๊ายบาย
ขึ้น
บ๊ายบายจ้ะ
บ๊ายบาย
หนูอื้อก่อน ให้ป้าเอาหนูอื้อก่อนจ้า
เอาไว้พบกันคลิปหน้า EP หน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีจ้า
จุ๊บจุ๊บ
เอาปิดทำไม
<laughs> มือปิดกล่องแล้ว
บ๊ายบายก่อนมันไม่จะจับมือทำ
เอาบ๊ายบาย
สวัสดีจ้าไม่จะจับมือครับตบมือในตบมือแปะๆนะคะตบมือพัดไทยเฮ็ด สวัสดีจ้าก่อน อ่ะตบมือแปะแปะ ตบมือสวัสดีจ้า